ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหากันนะคะ ทางคณะผู้จัดทำมีคำถามมาให้เพื่อนๆ คิดด้วยกัน 3 ข้อ หลักสูตรคืออะไร มีความสำคัญอย่างไร
หลักสูตรสถานศึกษาคืออะไร มีความสำคัญอย่างไรบ้างครับ
กระบวนการในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน มีกี่ขั้นตอน มีอะไรบ้าง
We did it! Let's have some fun!
บิงโกค่ะ
ทำไมทุกคนทำข้อสอบไม่ได้เลยคะ คะแนนออกมาไม่ดีเลย
มันยากครับ
ไม่อ่านหนังสือ
มันยากครับ
มันยากไปครับ
อ่านหนังสือไม่ทัน
ถ้างั้นเราต้องสอบกันใหม่นะ เราต้องสอบแก้กันใหม่นะ โอเคไหม
โอเค
ต้องไปอ่านหนังสือด้วยนะรอบนี้
ไม่โอเคครับ
ข้อสอบง่ายๆ ใช่ไหมคะ อ่านไม่ออกค่ะ
คุณครูบอกยากมาก
อ่านไม่ออกเลยค่ะ อ่านไม่ออก
อันนี้คือเรื่องที่เราเรียนแล้วนะ
ครับ
ขออนุญาตค่ะ
ครับ
ผอ.คะนักเรียนทำข้อสอบไม่ได้เลยเราควรแก้ไขปัญหายังไงบ้างคะ
สวัสดีครับผู้ปกครองทุกท่านนะครับ วันนี้ผอ.มีเรื่องที่จะประชุมด้วยกัน2เรื่องนะครับ เรื่องที่1นะครับก็คือปัญหาของผลการเรียนของเด็กมี รู้สึกว่าผอ.รู้สึกว่าผลการเรียนของเด็กนะครับ อยู่ในช่วงระดับที่ไม่ค่อยโอเคครับ เรื่องที่2นะครับก็คือเรื่องการจัดทำหลักสูตรใหม่ของสถานศึกษาครับผอ.จะทราบว่าในช่วงที่เด็กอยู่บ้านเด็กมีการเรียนรู้ด้วยตนเองว่าผู้ปกครองมีการส่งเสริมเด็กอย่างไรบ้างครับ
อ๋อมันโยบานใช่ไหมครับเด็กมันไม่ค่อยจะเรียนเลยหลังที่พ่อครับแบบว่าลบไปถึงมันเล่นแต่เกมมันลบไปเล่นมันไม่ทำอะไรเลยนึกว่าพ่อทำการบ้านมันก็ทำไม่ถูกขนาดผมทำไม่รู้ผมก็ทำไม่ถูกเหมือนกันครับรู้สึกว่ามันยากจังวางนี้นึกว่านั่นแหละอยากจะให้โรงเรียนแบบช่วยส่งเสริม นักเรียนตะกี้รู้สึกว่าเด็กวางนี้มันแบบมันไม่เอาเลยการเรียนครับ
อ๋อได้ครับ
ใช่ค่ะลูกลูกของดิฉันก็เล่นแต่เกมค่ะอยู่แต่บ้านแบบไม่สนใจการบ้านเลยค่ะ
ถ้างั้นผอ.จะให้ ครูไปศึกษาเกี่ยวกับการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาเพื่อที่จะมาแก้ปัญหาสิ่งนี้ครับ เดี๋ยวผอ.จะให้โจทย์กับครูว่าให้ครูไป ศึกษาบริบทของชุมชนที่เราอยู่แล้วก็ศึกษาว่านักเรียนมีปัญหาอะไรบ้างแล้วก็ ความต้องการของนักเรียนคืออะไรครับเดี๋ยวเรามาประชุมอีกรอบนึงว่าเราจะทำหลักสูตรสถานศึกษายังไงบ้างครับ
หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานจะมีเนื้อหาอย่างไรเราไปรับชมกันเลยนะคะ
หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 เปลี่ยนแปลงมาจากหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2544 จุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เป็นคนดี มีปัญญา มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสามารถแข่งขันในเวทีโลก ให้สถานศึกษามีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตร หลักสูตรเดิมมีปัญหาหลายประการ คือ ความสับสนของผู้ปฏิบัติในสถานศึกษา ซึ่งส่วนใหญ่กำหนดสาระและผลการเรียนรู้ที่คาดหวังมากเกินไป เกิดปัญหาหลักสูตรแน่น การวัดผลไม่สะท้อนมาตรฐานเป็นต้น วิสัยทัศน์ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคน มีความรู้และทักษะพื้นฐาน รวมทั้งเจตคติที่จำเป็นต่อการศึกษา การประกอบอาชีพ และการศึกษาตลอดชีวิต โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บนพื้นฐานความเชื่อว่า ทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ หลักการหลักสูตรใหม่มี 6 ประการ คือ 1. เป็นหลักสูตรการศึกษาเพื่อความเป็นเอกภาพของชาติ 2. เป็นหลักสูตรการศึกษาเพื่อปวงชน 3. เป็นหลักสูตรการศึกษาที่สนองการกระจายอำนาจ 4. เป็นหลักสูตรการศึกษาที่มีโครงสร้างยืดหยุ่น 5. เป็นหลักสูตรการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 6. เป็นหลักสูตรการศึกษาสำหรับการศึกษาในระบบ นอกระบบ และตามอัธยาศัย จุดมุ่งหมายหลักสูตรใหม่ รวมเป็น 5 ประการ คือ 1. มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ 2. มีความรู้ความสามารถในการสื่อสาร การคิด การแก้ปัญหา การใช้เทคโนโลยี และมีทักษะชีวิต 3. มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี 4. มีความรักชาติ มีจิตสำนึกในความเป็นพลเมืองไทยและพลโลก 5. มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทย สมรรถนะของผู้เรียนหลักสูตรใหม่เน้นให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะ 5 ประการ คือ ความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการแก้ปัญหา ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี
หลักสูตรสถานศึกษานะครับ หลักสูตรสถานศึกษานะครับ เป็นหัวใจสำคัญของสถานศึกษานะครับ ทุกโรงเรียนควรมีหลักสูตรสถานศึกษาของตัวเองนะครับ จะมีเนื้อหาสำคัญอะไรบ้าง เราไปฟังกันเลยครับ ความหมายของหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษา คือ แผนหรือแนวทาง ข้อกำหนดของการจัดการศึกษาของแต่ละสถานศึกษาที่มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถให้แต่ละบุคคลพัฒนาไปสู่ศักยภาพสูงสุดของตน รวมถึงลำดับขั้นของมวลประสบการณ์ที่ก่อให้เกิดการเรียนรู้สะสม ซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนนำความรู้ไปสู่การปฏิบัติได้ประสบความสำเร็จ ในการเรียนรู้ด้วยตนเอง รู้จักตนเอง มีชีวิตอยู่ในโรงเรียน ชุมชน สังคม และโลกอย่างมีความสุข ความสำคัญของหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษามีความสำคัญต่อการพัฒนาผู้เรียนตามบริบทและความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ทำให้เกิดคุณภาพตามมาตรฐานที่สถานศึกษากำหนด ลักษณะของหลักสูตรสถานศึกษา จึงมีลักษณะที่มีเนื้อหาวิธีการเรียนการสอน และวิธีประเมินผลการเรียนรู้ที่สอดคล้องเหมาะสมกับนักเรียนและท้องถิ่น ขณะเดียวกัน คุณภาพของนักเรียนที่จบหลักสูตรจะต้องได้มาตรฐานการศึกษา การบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรต้องตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและเศรษฐกิจ และเปลี่ยนไปตามธรรมชาติของการศึกษา ผู้สอนต้องปรับปรุงกระบวนการสอนและประเมินการสอนของตน เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียนที่เปลี่ยนแปลง วิธีการบริหารหลักสูตรที่จะให้การศึกษาเจริญก้าวหน้ามีดังนี้ 1. การเตรียมวางแผนเพื่อใช้หลักสูตรใหม่ คือการวิเคราะห์สภาพต่างๆ ของโรงเรียนทางด้านทรัพยากร สภาพแวดล้อมและชุมชน 2. การจัดเตรียมการอบรมครูเพื่อให้ครูเข้าใจในจุดหมายหลักการของหลักสูตร 3. การจัดครูเข้าสอน ผู้บริหารจะต้องพิจารณาจัดเตรียมครูเข้าสอนให้เหมาะสมกับความสามารถของครู 4. การจัดตารางสอนเพื่อให้เวลาสอนของแต่ละวิชาเหมาะสมกับช่วงเวลาเช้าบ่าย และความยาวของระยะเวลาที่ทำการสอน 5. การจัดบริการวัสดุประกอบหลักสูตรและสื่อการสอน 6. การประชาสัมพันธ์การใช้หลักสูตร 7. การจัดสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ และ 8. การจัดโครงการประเมินการใช้หลักสูตรและการปรับปรุงหลักสูตร การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สถานศึกษาสามารถจัดสร้างหลักสูตรได้เอง โดยความร่วมมือจากบุคคลหลายฝ่าย ได้แก่ผู้บริหาร หัวหน้าหมวดวิชา ครูผู้สอน ผู้ปกครอง ประชาชนในท้องถิ่น และนักวิชาการ ซึ่งผู้ที่ทำหน้าที่ร่วมกันจัดทำหลักสูตรจะต้องมีความรู้หรือศึกษาเรื่องการจัดทำหลักสูตร ปรัชญาและธรรมชาติของสาระวิชา การจัดการเรียนรู้ตามธรรมชาติของวิชาต่างๆ มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้และข้อมูลท้องถิ่นอื่นๆ ขั้นตอนการดำเนินการมีดังนี้ 1. จัดตั้งคณะทำงานเพื่อพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษาที่มีความตั้งใจจริง มีประสบการณ์ มีความรับผิดชอบ โดยคัดเลือกบุคคลที่มีความรู้ ความสามารถ ด้านเนื้อหาวิชาการ ด้านการสอน ด้านบริบทของท้องถิ่น และด้านการพัฒนาของหลักสูตร 2. ศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน มีการดำเนินการดังนี้ ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสภาพและความต้องการของท้องถิ่น และวิเคราะห์ศักยภาพของโรงเรียน และ 3. สร้างหลักสูตรใหม่ของโรงเรียน จากหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ด้วยการวางกรอบโครงร่างของหลักสูตร โดยคณะทำงานเพื่อพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เป็นผู้ดำเนินการดังต่อไปนี้ 1. ศึกษาทำความเข้าใจหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. ศึกษาเป้าหมายการจัดการเรียนการสอนของแต่ละกลุ่มสาระ 3. จัดทำกรอบโครงร่างหลักสูตรโรงเรียน
หลักสูตรถือเป็นสิ่งสำคัญของการศึกษา เพราะหลักสูตรนั้นเป็นตัวกำหนดแนวทางในการปฏิบัติการสอนของครู โดยหลักสูตรที่ดีนั้นจะต้องมีการปรับปรุงและพัฒนาอยู่เสมอ เพื่อให้ทันต่อโลก สังคม การเมือง และเทคโนโลยี ในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางนั้น จะมีวิธีการและกระบวนการอย่างไร เราไปชมกันเลยค่ะ
กระบวนการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา 1. ศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้อง 2. หลักสูตรสถานศึกษา 3. กำหนดวิสัยทัศน์ หรือสมรรถนะที่สำคัญ 4. กำหนดโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา ไม่ว่าจะเป็นเวลาเรียน รายวิชาพื้นฐาน หรือรายวิชาเพิ่มเติม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน คำอธิบายรายวิชา หรือหลักเกณฑ์การวัดประเมินผล 5. นำเสนอคณะกรรมการสถานศึกษา 6. การนำหลักสูตรไปใช้
โดยมีการจัดทำโครงสร้างรายวิชา รวมไปถึงออกแบบหน่วยการเรียนรู้ แผนจัดการเรียนรู้ และกิจกรรมการเรียนรู้ หลักสูตรสถานศึกษา โดยทั่วไปแล้วการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษามีด้วยกัน 2 ลักษณะคือ 1. ระดับสถานศึกษา ในระดับนี้จะมีการเสนอคณะกรรมการสถานศึกษา ร่วมกับคณะกรรมการบริหารจัดการหลักสูตร 2. ระดับชั้นเรียน ในระดับชั้นเรียนนั้น ครูผู้สอนจะมีบทบาทสำคัญ คือการจัดทำโครงสร้างรายวิชา ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ จัดทำแผนการเรียนรู้ และนำไปใช้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตรแกนกลาง ในการจัดทำองค์ประกอบของหลักสูตรสถานศึกษานั้น คือการจัดทำโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา โดยทั่วไปแล้วมีขั้นตอนสำคัญที่จะต้องดำเนินการดังนี้ 1. ศึกษาหลักสูตรแกนกลาง ตลอดจนความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับหลักสูตรให้เข้าใจชัดเจน 2. การศึกษาเอกสารประกอบ แนวทางการบริหารจัดการหลักสูตรให้เข้าใจชัดเจน 3. การกำหนดรายวิชา ไม่ว่าจะเป็นรายวิชาพื้นฐาน รายวิชาเพิ่มเติม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในแต่ละชั้น แต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยศึกษาเอกสารมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และสาระการเรียนรู้แกนกลาง หลักสูตรระดับท้องถิ่นอย่างละเอียด พิจารณานำตัวชี้วัดหรือสาระการเรียนรู้แกนกลางมาจัดทำเป็นรายวิชาให้ครบ ไม่ให้สาระการเรียนรู้หรือตัวชี้วัดแกนกลางใดตกหล่นได้ จึงต้องนำมาจัดในรายวิชาให้ครบตามหลักสูตร โดยพิจารณากำหนดเวลาเรียน รหัสวิชาในแต่ละรายวิชาไปด้วยให้เหมาะสม และสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง ตลอดจนการจัดทำรายวิชาเพิ่มเติม และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยบันทึกไว้ในกระดาษร่างในการจัดทำ 4. ตรวจสอบความถูกต้องของรายวิชา และนำไปเขียนลงในกระดาษโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา และ 5. การตรวจสอบความถูกต้องทั้งในระบบอีกหนึ่งครั้ง
วันนี้เดี๋ยวคุณครูจะมาประกาศคะแนนสอบนะ
ผ่านแน่ เราผ่านแน่
คิดว่าสอบผ่านกันไหม โอ้ ทุกคนสอบได้เต็มหมดเลย แสดงว่าทุกคนต้องไปอ่านหนังสือได้เลยใช่ไหม เก่งมากๆ เลย
เราไปซื้อขนมกันดีกว่า เราชนะเราต้องฉลอง ไป เย้
We did it! Let's have some fun!